ความรักไม่ว่าจะอยู่ห่างกันไกลกี่ล้านปีแสง ความรักก็จะย่นระยะทางให้ใจสองดวงใกล้ชิดกันได้เสมอ
ระยะทางการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ได้ไปแค่อวกาศ
ทุกอย่างมันเป็นพื้นที่จริง มัน fulfill กับสิ่งที่เป็นตัวละครนั้นจริงๆ พังงาก็เป็นสถานที่จริง มันทำให้หนูรู้สึกว่าการที่เราลงทะเลจริงๆ เหมือนเราไปเสพ สิ่งที่เขาทำจริงๆในอาชีพนั้นๆ
พูดถึงทะเลอ่ะทุกคนก็จะบอกว่าน่ากลัว น่ากลัวมากๆ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ใต้น้ำบ้าง ซึ่งก็จริง <laughs> อันนี้จริงมากๆ
พังงาพังใจสุดๆ ในที่ที่เราไปอ่ะมันเป็นเมืองเก่าเก่าแก่เนาะของทั้งตะกั่วป่าทั้งพังงาจริงๆ แล้วมันมีซีนหนึ่งที่หนูต้องขับมอไซค์ผ่านสะพานอ่ะหนูไม่รู้ว่ามันมีอุบัติเหตุจากรถตรงนี้ไหมแต่ก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
หัดหัดให้ได้ก่อนสตาร์ทไม่ได้สตาร์ท
แล้วมันสตาร์ทไม่ติดจนแบบมันแสงจะหมดแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยหันไป เล่นกับเพื่อนในกองแบบรถไม่ติดทำยังไงดีนะเพราะว่าแบบขอโทษนะคะหนูขอทำงานหน่อยอะไรเงี้ยแบบสักพักหนึ่งมันติด ทั้งทั้งที่หนูพยายามสตาร์ทหลายรอบแล้วก็ไม่ติดอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ดีกว่า
ไปถ่ายที่ระยองซีนแรกเลยนะคะ คือการวิ่งผ่านระเบิด โหดโหดมาก
สงครามโลกก็เซตโอ้โห production ยิ่งใหญ่มากแต่ร้อนมากเหมือนกันค่ะ
มันวิ่งยากมากเลยนะคะพี่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แฉะใช้แรงเยอะพอสมควรเลย แต่ก็เอาจริงๆก็ก็สนุก
คือตอนแรกกับไม่คิดว่าแบบมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องไปถ่ายที่นิวยอร์กจริงๆไปไทม์สแควร์จริงมันนึกภาพออกว่าโอเค เรามาที่นี่ทำอะไรก่อนหน้านั้นเป็นยังไงหลังจากนี้เป็นยังไงแต่ละ location ที่ไปสุดๆสุดยอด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 
คุณเชื่อในโลกคู่ขนานไหม ที่มีทางเลือกระหว่างความเป็นและความตาย
ร่วมเดินทางไปกับทั้งคู่พร้อมกันได้ใน ยูเรนัส สองสามสองสี่ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์